พลโทวรยุทธ์คุณได้กู้ศักดิ์ศรีให้กับกองทัพภาคที่หนึ่งและกองกำลังบูรพากลับมาเป็นบูรพาพยัคฆ์อีกครั้งหนึ่งอย่างสมศักดิ์ศรีมาจนถึงวันนี้แม่ทัพไก่ซึ่งเป็นชื่อเล่นของพลโทวรยุทธ์ได้พิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าการเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนั้นเป็นอย่างไรนี่คือวีรบุรุษของไทยที่แท้จริง ผมและประชาชนชาวไทยทุกคนต้องขอคารวะเหล่าทัพทุกเหล่าทัพกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการทัพไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่อยไปจนถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อดำเนินการภารกิจให้ทวงคืนอธิปไตยรักษาดินแดนและทำความจริงให้ปรากฏในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องขอชื่นชมและชมเชยกับปฏิบัติการของกองทัพภาคที่หนึ่งที่นำโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งที่ชื่อพลโทวรยุทธ์เหลืองสุวรรณท่านผู้ชมจำภาพให้ดีๆนะครับนี่คือวีรบุรุษของไทยที่แท้จริงพอท่านได้รับการโปรดเกล้าให้รับตำแหน่งแม่ทัพภาคหนึ่งต่อจากพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่งคนเดิมที่ขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.กินตำแหน่งห้าเสือทบปฏิบัติหน้าที่เต็มตัวตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้แม่ทัพไก่ซึ่งเป็นชื่อเล่นของพลโทวรยุทธ์เหลืองสุวรรณได้พิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าการเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนั้นเป็นอย่างไรโดยเฉพาะเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนเดิมคือพลโทอมฤตบุญสุยาผมเคยบอกไปแล้วว่านายทหารคนนี้ปัจจุบันเข้าอยู่ในลายห้าเสือทบซึ่งปลายปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสขึ้นดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.ถ้าคนคนนี้ได้เป็นผบ.ทบ.ประเทศไทยเรือหายตายโหงแน่นอนจำคำพูดผมเอาไว้คนคนนี้ไม่ใช่ทหารที่จะเข้ามาปกป้องอธิปไตยของชาติไทยคนคนนี้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเพื่อให้ตัวเองกินตำแหน่งสูงขึ้นและไม่กล้าทำงานอะไรทั้งสิ้นผมจะไล่เรียงให้ดูว่าทำไมผมถึงพูดถึงพลโทอมฤตพลเอกอมฤตปัจจุบันหนึ่งกองกำลังบูรพาและกองทัพภาคหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมจำวันวอเวลาน้อยดีๆนะครับภายใต้การบังคับบัญชาของพลโทอมฤตล้อมรั้วลวดหนามและขึงแสแลนสีดำกั้นในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาจังหวัดสระแก้วเสมือนว่าปกป้องเขตแดนประเทศไทยอย่างเข้มแข็งแต่ความจริงกลับปรากฏว่า <laughs> ความจริงกลับปรากฏว่ากองกำลังบูรพาภายใต้การนำของพลโทอมฤตนั้นกั้นรั้วลวดหนามเอายางรถยนต์มากองสุมตั้งผ้าใบแล้วมีชาวกัมพูชามาเย้ยวเย้ยวด่าประเทศไทยด่าทหารไทยจริงๆแล้วไอ้ที่คุณไปกั้นนั้นมันอยู่ในเขตแดนประเทศไทยทะลึ่งไม่เข้าเรื่องปิดหูปิดตาประชาชนมีหนำซ้ำไอ้ที่คุณไปกั้นรั้วลวดหนามนั้นยังห่างจากหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ไปอีกห้าร้อยเมตรหรือครึ่งกิโลเมตรสองกรณีวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ระหว่างไทยกัมพูชาในวันนั้นเกิดเรื่องประหลาดเพราะตามกำหนดการแล้วนัดหมายประชุมเวลาบ่ายสองโมง สิบสี่นาฬิกาแต่ฝ่ายกัมพูชามาสายมากมาถึงประมาณเที่ยงคืนห้านาทีหลังเวลานัดหมายถึงสิบชั่วโมงที่น่าทุเรศทุรังคือภายใต้การนำของพลโทอมฤตก็ยังเสือกนั่งประชุมกับเขาจนตีสองกว่ากว่าจะปิดประชุมมีการลงนามเพื่อจะเตรียมให้พลโทอมฤตที่มาประชุมสิบโมงเช้าได้จับไม้จับมือถือเอกสารลงนามกัมพูชาเอาแสงอย่างเดียวท่านผู้ชมครับแม่งเสียศักดิ์ศรีเรือหายเลยนัดคู่เจรจาบ่ายสองโมงแต่ไอ้ฝ่ายไอ้เหม็นมาเที่ยงคืนช้ากว่าสิบชั่วโมงพลโทอมฤตยังเสือกนั่งรออยู่คุณไม่อับอายขายหน้ามั้งเหรอเนี่ยศักดิ์ศรีทหารไทยให้ตายดิสามหลังการประชุม อาร์ บี ซี พลโทอมฤตยังมีหน้ามาชี้แจงว่ากองทัพภาคหนึ่งยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเช่นเดียวกองทัพภาคสองแต่ว่ามีข้อแก้ตัวท่านผู้ชมอ้างว่าลักษณะพื้นที่มีความแตกต่างกันภาคสองลักษณะภูมิประเทศเด่นชัดแนวเทือกเขาพนมดงรักบางจุดมีหน้าผาชัดเจนเป็นป่าเขาแต่พื้นที่ภาคหนึ่งเต็มไปด้วยชุมชนขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งลักษณะดินต่อดินยกเว้นบางช่วงที่อาจจะเป็นแนวคลองเช่นคลองลึกพลโทอมฤตอ้างว่าตลอดแนวหลักเขตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำลังพลกองทัพภาคหนึ่งสามารถดูแลได้ทั้งหมดแต่ยังมีบางหลักเขตที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับจึงเป็นที่มาของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ที่ทำไว้ระหว่างรัฐบาลได้รับความยอมรับทั้งสองประเทศอ้างแม่งไปเรื่อยๆสี่เรื่องแนวรบปอยเป็ดแม่ทัพภาคหนึ่งเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ยั่วยุฝ่ายกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคสองเช่นกันเช่นร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธมเหตุการณ์ที่ช่องบกการวางทุ่นระเบิดกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมีการปะทะกันที่ศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองแต่กองทัพภาคที่หนึ่งกระสุนสักนัดไม่ได้ยิงเลยแม่ทัพภาคหนึ่งก็กล่าวว่ากองทัพภาคหนึ่งมีการเคลื่อนย้ายกำลังครบทุกหน่วยภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมและเข้าปฏิบัติพื้นที่เป้าหมายในช่วง ยี่สิบหก กรกฎาคมเสร็จสิ้นโดยไม่มีการตอบโต้จากฝ่ายตรงข้ามเป็นเพราะกำลังรบฝ่ายไทยในพื้นที่กองทัพภาคหนึ่งมีกำลังรบสูงกว่าฝ่ายกัมพูชาถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านพลโทอมฤตในขณะนั้นพูดซะเท่เลยว่าสิ่งที่คำนึงถึงตลอดคือถ้ามีการเปิดพื้นที่รบเพิ่มจากพื้นที่ของทัพภาคที่สองจะกลายเป็นการประกาศสงครามและถ้ามีการประกาศสงครามซึ่งจะมีความวุ่นวายตามอีกมากมายทั้งการระดมสรรพกำลังการควบคุมต่างๆที่สำคัญประชาชนจะเดือดร้อนแน่เอาละคำถามคือคุณบอกว่าเดือดร้อนคนที่จะเดือดร้อนคือประชาชนหรือกลุ่มผลประโยชน์ไหนที่เดือดร้อนกันแน่เพราะตลอดระยะเวลา ส สิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาชาวบ้านคนไทยที่ทำหากินอยู่ที่พื้นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วบ้านคลองแผงล้วนแล้วแต่มีโฉนดที่ดินนะคุณอมฤตแต่กลับไม่สามารถเข้าพื้นที่ตัวเองทำกินไม่ได้คุณไม่เคยตอบคำถามนี้เลยแม้แต่นิดเดียวคุณคงได้รับไฟเขียวหรือการหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพถึงขนาดอดีตเป็นถึงรัฐมนตรีจะช่วยหรือไม่ช่วยไม่รู้กระทรวงกลาโหมและอดีตนายทหารที่อุ้มชูคุณมาตลอดเวลาตั้งแต่คุณรับราชการมาเพราะถ้าผมย้อนดูประวัติเส้นทางชีวิตพบว่าคุณอมฤตบุญสุยาเป็นเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบเจ็ด และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบแปด เริ่มต้นชีวิตราชการในค่ายทหารเสือราชินีจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองพันราบที่สองกรมฐานราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์จนเป็นผู้บังคับการกรมฐานราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์เดินตามรอยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเจ้านายที่รักเคารพอย่างสูงได้รับความไว้วางใจให้เป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือข้อเท็จจริงครับเรากลับมาสู่สถานการณ์สู้รบในปัจจุบันในพื้นที่กองทัพภาคหนึ่งแม่ทัพภาคหนึ่งคนปัจจุบันคือแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณถึงจะเติบโตมาในสายบูรพาพยัคฆ์เช่นกันแต่จากสถานการณ์สู้รบรอบนี้พลโทวรยศพลโทวรยุทธ์ครับคุณได้กู้ศักดิ์ศรีให้กับกองทัพภาคหนึ่งและกองกำลังบูรพาหรือที่ผมเคยเรียกว่าบูรพาสุนัขกลับมาเป็นบูรพาพยัคฆ์อีกครั้งหนึ่งอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างสมศักดิ์ศรีคุณได้กู้ชื่อให้กองกำลังบูรพาพยัคฆ์ซึ่งก่อนหน้าคุณจะเข้ามาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนั้นไอกองกำลังนี้คือกองกำลังบูรพาสุนัขถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปตอนทหารกองกำลังบูรพาเข้าไปถอนธงกัมพูชาออกและปักธงไตรรงค์เข้าไปแทนชักธงชาติขึ้นเสาทั้งที่บ้านคลองแผงหนองยากแก้วท่านผู้ชมเห็นว่าพวกเขาภูมิใจมากเขาร้องเพลงชาติไทยด้วยความอัดอั้นตันใจเขารอวันนี้มานานแล้วแต่ไอ้ผู้บัญชาห่วยแตกไอ้ผู้บัญชาเรือหายตายโหงไม่เคยใช้ความเป็นวุฒิมีวุฒิภาวะผู้นำเฮ้ยมึงลุยเลยเอาพื้นที่ประเทศไทยคืนมาไม่เคยพูดคำนี้ วันนี้เขา เอาธงกัมพูชาลงและเอาธงไทยขึ้นเขาร้องเพลงกันเหมือนกับเขาระบายความอัดอั้นตันใจมานาน
ได้ทั้งมวล
พลเอกอมฤตครับ
ด้วยได้ล้วนไม้รัก
ฟังผมพูดหรือยัง ยังไม่ฟังคนใกล้ชิดส่งคลิปนี้ให้แกฟัง
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือทุกอย่างชาติพลี เรื่องประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ตอนนั้นเนี่ยอมฤตในฐานะพลโทยกข้ออ้างสารพัดสารพันว่าลักษณะภูมิประเทศกองทัพภาคหนึ่งไม่เหมือนภาคสองเพราะเป็นที่ราบดินต่อดินถ้าเปิดพื้นที่รบเพิ่มเข้ายึดประชาชนจะเดือดร้อนแล้วเสือกอ้างไปถึง เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม กับกลไก อาร์ บี ซี ยังมีประสิทธิภาพอยู่แต่ท่านผู้ชมแต่สิ่งที่กองทัพภาคหนึ่งยุคปัจจุบันในยุคของพลโทวรยุทธ์เหลืองสุวรรณดำเนินการแบบเบ็ดเสร็จทั้งหมดสองวันสองวันไม่ถึงสามวันขับไล่ยึดบ้านหนองจานคืนมาแสดงเห็นว่าถ้าทหารจะทำจริงก็ทำได้ไม่มีอุปสรรคใดๆหนักหนาสาหัสอย่างที่พลโทอมฤตเคยแอบอ้างเลยแม้แต่นิดเดียวนี่ผมไม่ได้มโนคุณอมฤตคุณขึ้นไปได้ยังไงนี่เป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.แล้วยังมีข่าวว่าคุณมีโอกาสได้ตำแหน่งผบ.ทบ.อีกประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหงแน่ถ้าคุณเป็นผบ.ทบ.ผมอยากถามพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ว่าคุณอายไหมเจ้านายบิ๊กเล็กรุ่นพี่บูรพาพยัคฆ์คอยอุ้มชูบิ๊กใหญ่พลโทอมฤตขึ้นมาอายไหมอายไหมผมไม่อยากพูดว่าในยุคที่เราเสียดินแดนมากที่สุดนั้นเป็นยุคของใครผมเบื่อยังไม่ได้เตรียมที่ลานจอดรถทัวร์แต่ว่าท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการผมคงจะรู้นะว่าไอ้โม่งตัวจริงเนี่ยคือใครที่แอบสั่งการหรือสนับสนุนเบื้องหลังให้พลโทอมฤตทำให้บูรพาพยัคฆ์กลายเป็นบูรพาสุนัขไปได้เลยท่านผู้ชมเดาออกใช่ไหม